เครือข่าย NGO กำลังกดดันให้โรงเรียนรับเด็กจากค่ายผู้อพยพเข้าเรียน จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เกิดจากการเคลื่อนไหวของนักวิชาการด้านสิทธิมนุษยชน จากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยชื่อดังย่านรังสิตค่ะ ที่ออกมาเปิดประเด็นว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดตากกำลังละเมิดสิทธิเด็ก จากการปฏิเสธรับลูกผู้อพยพกะเหรี่ยงในค่ายเข้าเรียน อาจารย์ท่านนี้กล่าวว่า แม่ของเด็กซึ่งดิฉันขอเรียกว่าซูซู เกิดในประเทศไทยจากพ่อแม่ชาวกะเหรี่ยงที่อพยพหนีภัยสงครามเข้ามา และมีชื่ออยู่ในทะเบียนผู้หนีภัยของ UNHCR รวมทั้งถือบัตรบุคคลต่างด้าวที่ขึ้นต้นด้วยเลข0อาจารย์จึงตีความว่าซูซูมีสถานะเป็นทั้งราษฎร UN และราษฎรของรัฐไทย เมื่อโรงเรียนปฏิเสธการรับลูกของซูซูที่เกิดในค่ายผู้อพยพเข้าเรียน จึงมีการกล่าวหาว่าโรงเรียนกระทำผิด โดยอ้างมติครม. 5 กรกฎาคม 2548 ที่ให้สิทธิการศึกษาแก่เด็กทุกคน หลังจากโพสต์ดังกล่าว อาจารย์มีการแท็กถึงเครือข่ายนักวิชาการด้านสัญชาติ องค์กรสิทธิมนุษยชน NGO ด้านแรงงานต่างด้าว รวมทั้งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน และคลินิกกฎหมายของมูลนิธิแห่งหนึ่ง ระดมกันกดดันหน่วยงานของรัฐในจังหวัดตากทันที จากนั้นเครือข่าย NGO แนะนำให้ซูซูไปแจ้งความดำเนินคดีต่อผู้บริหารของโรงเรียน ในความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตรา 157 ตามกฎหมายของไทย พระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพ.ศ. 2522 และระเบียบคำสั่งของฝ่ายความมั่นคง ผู้ลี้ภัยไม่ได้รับอนุญาตให้ออกนอกค่ายได้ ซึ่งรวมทั้งตัวซูซูและลูกของซูซูที่จะออกมาเรียนในโรงเรียนข้างนอกค่ะ ก่อนหน้านี้ได้มีการประชุมเรื่องการศึกษาของเด็กไร้สัญชาติในค่ายผู้ลี้ภัย โดยมีหน่วยงานความมั่นคง กระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษา และองค์กรระหว่างประเทศเช่น Save the Children เข้าร่วม และประเด็นสำคัญคือการตีความมติครม. 5 กรกฎาคม 2548 ว่าครอบคลุมเด็กในค่ายผู้ลี้ภัยหรือไม่ ฝ่ายความมั่นคงของไทยมองว่าจะต้องเสนอมติครม.ใหม่ แต่ฝ่าย NGO และนักเคลื่อนไหวผลักดันว่าเด็กทุกคนต้องได้รับการศึกษาโดยไม่เลือกปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชนสากล และด้วยแรงกดดันจากเครือข่าย NGO ในที่สุดลูกของซูซูที่เกิดในค่ายผู้อพยพได้เข้าเรียนในชั้นอนุบาลของโรงเรียนนี้ และเด็กในค่ายผู้อพยพอีกหลายคนกำลังตามออกมาค่ะ ดิฉันได้ข่าวมาว่าเครือข่าย NGO จะเข้าไปคุยกับสมช.และกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้มีมติครม.อย่างเป็นทางการ อนุญาตให้เด็กที่เกิดในค่ายอพยพออกมาเรียนในโรงเรียนข้างนอกได้ ดิฉันขอเดาว่าในอีก 20-30 ปีข้างหน้าจะมีพรรคการเมืองออกนโยบายสัญชาติเหมาเข่งเพื่อแลกกับคะแนนเสียงเหมือนกับที่เราเคยมีมาแล้วเมื่อปีที่แล้วอิทธิพลของ NGO ต่อการตัดสินใจของหน่วยงานรัฐและพลังในการกดดันหน่วยงานรัฐจนกระทั่งต้องยอมอนุญาตให้เด็กออกมาเรียนข้างนอกได้สะท้อนปรากฏการณ์ที่สำคัญค่ะนั่นคือเครือข่าย NGO และนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนสามารถสร้างแรงกดดันเชิงนโยบายต่อเจ้าหน้าที่รัฐได้ตั้งแต่ระดับโรงเรียนจังหวัดกระทรวงนโยบายประเทศเราจะได้เห็นเครือข่าย NGO ของไทยของพม่าและจากต่างประเทศกดดันนโยบายแรงงานมากขึ้นเช่นสิทธิในการประท้วงเป็นต้นถ้าสิ่งที่ดิฉันพูดเป็นความจริงในอนาคตและภาคเอกชนยังคิดแต่จะพึ่งแรงงานต่างด้าวราคาถูกเพียงอย่างเดียวภาคอุตสาหกรรมไทยจะได้รับผลกระทบหนักจนอาจสูญเสียความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศเพื่อนบ้านไปเลยค่ะเครือข่าย NGO ไทยและต่างประเทศที่ช่วยร่วมกันกดดันหน่วยงานรัฐไทยให้ยอมจำนนในที่สุดจนเด็กที่เกิดในค่ายผู้อพยพออกมาเรียนข้างนอกได้ทั้งที่กฎหมายไทยไม่รองรับคนไทยต้องถามตัวเองแล้วล่ะค่ะว่าขณะนี้ประเทศไทยได้สูญเสียอำนาจอธิปไตยในการบังคับใช้กฎหมายให้กับเครือข่าย NGO เพื่อนบ้านอย่างเวียดนามกำลังเดินไปข้างหน้าอยู่ทุกวันแต่ไทยกำลังติดลมหลักการสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยจนเราอยู่กับที่มานานแล้วหลายปีหรือไม่เราทำอะไรกันอยู่ทำไมจึงไม่ผลักดันผู้อพยพเหล่านี้ไปประเทศที่3หรือกลับประเทศตัวเองเราจะปล่อยให้คนซึ่งไม่ใช่พลเมืองไทยอาศัยในประเทศไทยใช้สวัสดิการไทยฟรีๆและมีชีวิตที่ดีกว่าพลเมืองไทยบางส่วนที่ยังลำบากกว่าผู้อพยพอีกหรือคะ ดิฉันขอเชิญชวนทุกท่านร่วมสนับสนุนพรรคไทยภักดีด้วยการบริจาคภาษีในแบบภงด90 หรือภงด91 ด้วยการกรอกรหัส 234 ในช่องอุดหนุนพรรคการเมืองเพื่อให้พรรคไทยภักดียังยืนหยัดทำงานเพื่อคนไทยต่อได้